สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาโปรโมตแชลแนลให้น้อง น่าจะอ่านว่าปลื้มนะคะ pleumGaming ch ก็ไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะคะ ก็สมาชิกตอนนี้มีสมาชิกอยู่ 77 คนค่ะ น้องเขาก็มีวิดีโอเยอะแยะเหมือนกันนะคะ ก็ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ เนี่ยค่ะ 10 วิธีแกล้งเพื่อนอย่างถูกต้องค่ะ นะคะ มีคืนแรกตายเลยนี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรก็เข้าไปชมได้นะคะ มีเพจปลื้มเอง อ๋อ อ่านว่าปลื้มนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจก็เนี่ยค่ะ รีวิวของเล่นเด็ก โปรโมทช่องพัด ครั้งสุดท้าย กิจกรรม เพราะถ้าใครสนใจก็เข้าไปกดติดตามได้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย